เฮ้ย <laughs> เป็นหยังเป็นลมติ อ๋อเหรอ ครับ ย้อนได้ ย้อนได้ ไป ยังบ่มา <laughs> ยังบ่มา <laughs> แม่ว่า เออ เออ ฝนลงเม็ด ฝนลงเม็ดพอดีบ่ตกแห้งดอก โอ้โหโอ้โห เออ
เดินพรเข้ามาโยมเข้ามานั่งที่ให้มีความเคารพ ให้ประธานเกล่าวบูชาพระรัตนตรัยให้ญาติโยมทุกท่าน ให้อยู่ภายใน ความสงบเสร็จแล้วก็ตั้งใจเปล่
โอ้ยว่าแต่ใคร
งวาจา
เออเจ๊
ของตนเองพอประมาณโยม จากนี้ไปได้เวลา แล้วก็ขอเจริญพร โยมอาคมตุนนอกซึ่งเป็น ขอเจริญพร บ่มีคนตัดชนวันให้ บ่เป็นไรเราจุดเองก็ได้ อาจับดีๆคือจักหน่อยจะสั่นแน่ นะ ว่าขึ้นดอกยอมมาเช้าฉันเจาะเลือดแล้วได้90ยังวะ เจาะน้ำตาลดูมาเช้าได้90 ขอญาติโยม มาเอกโยม ลุกขึ้นมา จะเดินพรลุกไปโยม
เอาเดี๋ยวเขาจะถวายเงินเอาหลับท้องก่อน สาธุสาธุพุทโธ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  อ้าวสาธุสาธุ อ้าวมา เอาอีกรอบหนึ่งอ้าวไม่เป็นไร ใครโรคใครโรคใครไข้ขอให้รวยขอให้รวย ยังไม่รวยก็หาที่รวยนี่แหละ ถ้าไม่รวยวันนี้ก็รวยวันพรุ่งนี้แหละ วันนี้รวยหมูพรุ่งนี้รวยเลขเอาว่ากันไป
โอ้ <laughs>
ถ้าคนไหนถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ต้องอย่าลืมวัดสักบาทเด้อ <laughs> ไม่ถูกก็ไม่ลืมเหมือนกันนะวันนี้ ไม่ถูก เอา เดี๋ยวที่หลงที่ลืมว่าไง เอาใครที่ถ่าย